แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับ พลังหนุ่มกิจยุทธครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณ3 วัน3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
สอบพงมรครับ
ก็อยู่ที่สงขลาเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่น
ก็มีช้างมงคล วังไพรแล้วก็
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
เพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
20จะเข้า22ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ56ได้
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ เข่าก็ได้นอกก็ได้
วันนี้เรามาเจอกับ
เพชร
เพชรลำโขงเคยต่อยกันไหม
ลำโขง ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
อาจจะเดินเข่าก็มีครับต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
จะต่อยตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ต่อยชนะครับ
อ๋อที่ชนะนู่นเลย
ครับ
เป็นไงผล
ก็ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
118เหมือนกันครับ
118 ก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาต่อนี่เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ถ้าเช้านี้เข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินอยู่นิดๆนะครับ
ประมาณ
ประมาณ 0.2
0.2 0.3 ได้แต่ก็เหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ครับ ครับ
มายืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึง
ใช่ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ 100%นะ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเย็นนี้พร้อมเอาชัยนะกับสงขลาพร้อมเลยเนาะไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
พร้อมครับ ประมาณ 3-4 โลครับ
3 กิโลได้เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยตอนนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
50ไปครับ
เราคนจังหวัด
ปัตตานีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เราต่อยคู่ที่2นะช่องทู
ครับ ครับ
แล้วบอกให้คนทางบ้านนะคนปัตตานีเลยบอกเปิดดูนะช่องทรูช่อง24 True for You เริ่ม6
24
โมง
ครับ
ให้นั่งเชียร์ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาที่นี่
ครับ
นะฝากเลย
ฝาก ดูด้วยนะครับ ช่องทรูคู่2ครับ
เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอน
พอชนะฝากไปฝากพี่น้องที่บ้านเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้น้องโชคดีครับผม